อ้วนหรือไม่อ้วนดูกันแบบนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครูน้อยมีวิธีมาดูว่าเราอ้วนหรือไม่อ้วนนะคะวิธีนั้นก็คือความจริงเราจะเช็คได้ว่าเราอ้วนมีหลายวิธีนะคะอย่างวิธีแรกก็คือรอบเอวของเพื่อนในผู้หญิงนะคะวัดรอบเอวตรงสะดือนะคะ อรอบเอวต้องไม่เกินแปดสิบเซนติเมตรผู้ชายไม่เกินเก้าสิบเซนติเมตรนะคะถ้าเกินก็แปลว่าเราอ้วนนะคะแต่มีอีกหนึ่งที่วันนี้ครูน้อยจะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะหนึ่งวิธีที่จะดูว่าเราอ้วนหรือไม่อ้วนนะคะนั่นก็คือดู บี เอ็ม ไอ ของตัวเองค่ะคือน้ำหนักมวลกายค่ะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะอ้วนหรือไม่อ้วนนะคะวิธีการง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆก็คือหนักเราเป็นกิโลกรัมนะคะหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรสองครั้งค่ะ ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อน ก็คือน้ำหนักเอ่อน้ำหนักเราเป็นกิโลกรัมนะคะน้ำหนักเราเป็นกิโลกรัมห้าสิบกิโลกรัมนะคะเป็นตั้งแล้วหารด้วยส่วนสูงก็คือเอาเป็นเมตรหนึ่งร้อยหกสิบเซนถ้าเป็นเมตรก็คือ หนึ่งจุดหก เมตรสองครั้งเอาห้าสิบหารด้วย หนึ่งจุดหก ได้เท่าไหร่หารด้วย หนึ่งจุดหก อีกหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆหารสองครั้งนะคะเราจะได้ค่า บี เอ็ม ไอ ออกมา ไอ ออกมาก็จะมีเกณฑ์ในการวัดนะคะเพื่อนๆถ้าเราหารเสร็จแล้วเราได้น้อยกว่าน้อยกว่าเก้าก็คือต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะคะถือว่าน้อยมากค่ะอันนี้ไม่ดีนะคะเพื่อนๆถ้าหารออกมาแล้วอยู่ระหว่าง สิบเก้าถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะสมส่วนค่ะถ้าอยู่ที่ ยี่สิบสามถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า น้ำหนักเกินแล้วค่ะเริ่มอวบนะคะน้ำหนักเกินค่ะ ถ้าเพื่อนหารแล้วอยู่ที่มากกว่า สิบห้า ถือว่าภาวะถือถือว่าเป็นถือว่าอ้วนนะคะมากกว่า ยี่สิบห้า ถือว่าอ้วนแต่จะมีเกณฑ์มากกว่านี้นะคะวันนี้เอาคร่าวๆคือแค่มากกว่า ยี่สิบห้า มันจะมีมากกว่า สามสิบ สามสิบห้า อันนี้คือภาวะอ้วนอันตรายนะคะแต่ทีนี้เพื่อนๆรู้รู้ บี เอ็ม ไอ ไปเพื่ออะไรก็เพื่อเราจะรู้ว่าเราอะอยู่ในภาวะไหนอยู่ในน้ำหนักเกินมาตรฐานไหมอยู่ในเกณฑ์ไหมหรือว่าอยู่ต่ำมาตรฐาน การที่เพื่อนๆจะลดน้ำหนักเราก็ต้องดู บี เอ็ม ไอ เรานะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆน้ำ บี เอ็ม ไอ ยังมากกว่า ยี่สิบห้า เพื่อนๆไปโหมออกกำลังกายไปโหมซิทอัพซิทแพคจะไม่ขึ้นนะเพื่อนๆแต่ปวดหลังด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าไขมันเรายังเยอะอยู่นะคะซิทแพคกล้ามเนื้อเราจะมาตอนที่ไขมันเราอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะเกณฑ์ปกติคือ สิบเก้าถึง ยี่สิบสองจุดเก้า นะคะอันนี้น้ำไขมันเราลงแล้ว กล้ามเนื้อเราจะเริ่มเห็นชัดแล้วก็ค่อยมาโฟกัสเรื่องการ ออกกำลังกายให้เห็นกล้ามเนื้อชัดเจนอย่างเช่นซิทแพคแบบนี้เป็นต้นนะคะเพื่อนๆแล้วทำไมเราต้องมาซีเรียสเรื่องความอ้วนใช่ไหมคะเพื่อนๆก็เพราะว่าเวลาเราอ้วนเนี่ยมันไขมันเรามันมีทั้งในช่องท้องและนอกช่องท้องนอกช่องท้องก็คือใต้ผิวหนังเราก็คือที่พุงที่แขนต้นขาเราเนี่ยแหละค่ะเป็นไขมันนอกช่องท้องเป็นไขมันที่ไม่มีก่อให้เราเกิดโรคอันตรายนะคะแต่มันส่งผลถึงรูปลักษณ์รูปร่างเราไม่สวยไม่งามแค่นั้นเองค่ะแต่ไขมันที่เราต้องกลัวคือไขมันในช่องท้องนะเพื่อนๆที่มันเกาะตาม เครื่องในเราตัวนี้อันตรายค่ะ มันจะทำให้เราเกิดโรคนะคะ เราถึงต้องมาโฟกัสเราถึงต้องมากังวลใจว่าเราจะไม่อ้วนเพราะว่าเราไม่อยากเป็นโรคนะคะเพื่อนเพราะว่ามีไขมันเกาะในช่องท้องเราเป็นไขมันที่อันตรายค่ะไม่อยากอ้วนนะคะเพราะเราไม่อยากเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดอุดตันใช่ไหมคะเพื่อนเราถึงต้องลดความอ้วนกันลำพังถ้าความอ้วนไม่มีผลต่อสุขภาพเราไม่ถึงไม่ส่งผลต่อร่างกายเราไม่ส่งไม่ส่งผลต่อสุขภาพเราเราก็ไม่ลดความอ้วนจริงไหมคะเพื่อนแต่ที่เราต้องลดความอ้วนเพราะว่าเรากลัวอันตรายจากหัวใจโรคหลอดเลือดหัวใจเราเพราะมาจากโรคอ้วนเราเลยต้องลดความอ้วนใช่ไหมคะความรู้ดีๆนี้จากหมอสลินค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ